สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
ไปอีกแล้วพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวแม่สิพา สวัสดีครับพี่น้อง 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 พบพ้อกันในช่วงบ่ายนะครับ กับบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่าย เดี๋ยวแม่สิพาไปคุยเรื่องดินกันนะครับ คุณแม่สวัสดี FC แน่ คุณแม่เข้าบ่ได้
โอ้ย แม่เข้าบ่ได้
คุณแม่เข้าบ่ได้ เดี๋ยวถอยรถก่อนครับ
ของขึ้นไปก่อน
คุณแม่สวัสดี FC แน่จ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิไปตลาดกันเด้อนี่เด้อ
ไปคุยธุระเรื่องดิน บ่ทันไปตลาด
อ๋อ ไปคุยธุระเรื่องดินก่อนกะซั่นไป
ไปคุยธุระเรื่องดินพี่น้อง
แม่ฮ้อน แม่ฮ้อนแฮง
จ้า พี่น้อง สรุปว่าไปคุยธุระเรื่องดินแล้วก็ไปตลาดนำ อันลูกว่าไปคุยธุระเรื่องดิน แม่ว่าไปตลาดพี่น้อง สรุปแบบจักสิไปไส สรุปว่ามันเป็นทางเดียวกันพี่น้อง
ทั้งเบิดนั่นล่ะ
ไปทั้งเบิดซุหม่อง อันนั้น อันพ่อลาวบ่ค่อยสำบาย แต่ว่าก็ใส่หน้ากากอนามัยซุคนพี่น้อง ป้องกันไว้เนาะ
จ้า
แต่ว่าแอดมินบ่ทันได้ใส่ดอก เดี๋ยวจักหน่อยฮอดตลาดพุ้นละจั่งค่อยใส่พี่น้อง ไปพี่น้อง ไปพบพ้อกันอยู่หม่องพุ้นละ อยู่เฮือนอาวกับไปตลาดต่อ
โอ้ย ตอนนี้ฮอดบ้านบูรพาแล้วเนาะ เบิ่งแน่ดอกไม้จะแม่นงาม ดอกไม้
โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮา ปีนี้บ่ครึกครื้นเลยพี่น้อง ปกตินี่เต็มทางเลยแม่นบ่คุณแม่สุพรรณ
แม่น
นี่ปกตินี่เด็กน้อยเล่นน้ำ
2 ปีแล้วตัว
เต็มทาง โอ้ย สองหรือสาม มาจับกล้อง คุณแม่อาจับกล้องแน่ แอดมินก็ขับรถอยู่ เอาคุณแม่จับกล้องแนวนอนนั่นล่ะ แนวนั้นล่ะ
เพราะว่ามันติด
คุณแม่บ่ต้องเกร็ง จับธรรมดาก็พอ
ธรรมดามันก็หนัก
มันสั่น ให้มันเห็นทางไงที่หลังคุณแม่ บ่แม่นว่าเห็นแต่รถ
จับก็จับกล้อง
บ่แม่นเห็นแต่รถเด้อคุณแม่นะ มันเห็นทาง
ว่าให้จับกล้องก็จับกล้อง มันอยู่ไสบ่ฮู้ละ เว้ย ใครถือเอาเองเนาะ อันให้จับเองมันยากอยู่เว้ย
แย่งกันจับกล้องพี่น้อง แย่งกันถือกล้อง
บ่แม่นบ่นี่ก็แม่น
มันบ่ถือ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แอดมินเว้าจนเมื่อย ที่แท้นั่นลืมอัดกล้องพี่น้อง ลืมอัดกล้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว มาติดต่ออันธุรกิจธุรกรรมอีหยังเพิ่น เรื่องดงเรื่องดินนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้นำดอก ไปเอาอีหยังอีแม่ เออ ไปเอาของฝากมาให้อาพี่น้อง มาเอาของฝากไปให้อา นี่ นี่อาคนงาม สวัสดีจ้า FC แน่ สวัสดีจ้า
อยู่ข้างหลัง
นั่น เดี๋ยวพี่น้องไปดับเครื่องรถก่อน วังหันกะเว้าไปจนว่าคอแหบคอแห้ง สวัสดี FC หน่อย สวัสดีจ้า หนีบ่ทัน หนีบ่ทันพี่น้อง หนีบ่ทัน เดี๋ยวไปอัดดับเครื่องรถก่อนคราวหนึ่ง
โทรเอาติล่ะ โทรก็ได้ตัว โทรบ่มา
สวัสดีแฟนคลับ FC แน่ สวัสดีจ้า ไม่สวยก็ช่าง ออกกล้องไปเลยจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า กำลัง
แอดมินสิบอกว่าอัดเสียงไว้ เอาอันบ่แม่นอัดเสียงไว้ ลืมกดบันทึกวิดีโอ
เว้าจนว่าเมื่อย
เว้าจนว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ย ยังเสียงแหบอยู่ คุณพ่อ
ตอนนี้ออกจากตลาดแล้ว จะกลับ
บ่ทันออกจากตลาด กำลังสิออก
กำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ หันหน้ารถกลับแล้ว
กำลังสิออกจากตลาดพี่น้อง แต่ว่ารถก็ติดอยู่เด้ แต่ว่าก็สิบ่ปานใดดอก คนหลายแฮงพี่น้องอยู่ตลาด
มาหาแนวไปกิน อันวันหยุดสงกรานต์เนาะ
มาหาแนวไปกิน อัน
มันบ่ได้ไป
ฉลองมื้อแลงพี่น้อง บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก
บ่ได้ไปเที่ยวไส เฮาก็
ย้านเชื้อโควิด ย้านแฮง ไปกินบักหอยแครงพี่น้อง มาซื้อแต่บักหอยแครงอย่างเดียว
ทุเรียนหน่วยหนึ่งดี
เออ บักทุเรียนนำหน่วยหนึ่ง ลืม ลืม
ทุเรียนหน่วยหนึ่ง แต่ว่าสิแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
ทุเรียนคือสิทุเรียนอ่อนล่ะพี่น้องเอ้ย คิดว่า
แต่ว่าบ่หอม
แต่ว่าบ่หอม จักสุกบ่สุกล่ะ โอ้ย ตาย ตาย
160 บาทนะต่อโลนะ
เออ แต่ว่าก็เฮาก็ พี่น้อง
เอาซิมๆ มัน
ถ้าค่อยไปซิมนำกันมื้อแลง แต่ว่าแอดมินก็สิซิมเผื่อดอก พี่น้องก็คือสิกินบ่ได้ดอก ไปพี่น้องเมือก่อนบัดที่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า